สวัสดีครับ ผมคุณพ่อลือชัยจันโปผู้อำนวยการโรงเรียน ดาราสมุทรนะครับ ก็ ในส่วนที่ ในฐานะเป็นผู้อำนวยการต้องรับผิดชอบ การที่สมศ.หรือ สำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา หรือสมศ.เนี่ยที่จะ มา พัฒนาคุณภาพของเรียนเราแล้วก็ยกระดับ หรือว่ามีหน้าที่ที่สำคัญก็คือ มาทำให้โรงเรียนนั้น ได้มีความก้าวหน้าในการพัฒนา ให้มีประสิทธิภาพ ให้เกิดขึ้นกับ การศึกษาของประเทศไทยเรา ทั้ง ประเทศเราเลยนะครับ ทุกโรงเรียนต้อง รับการ ประเมินคุณภาพ โดยสมศ.หน้าที่หลักของสมศ.เนี่ยอย่างที่พ่อได้บอกเนี่ย ทุก5ปี ก็จะมา ประเมินโรงเรียนทุกโรงเรียน ทุก5ปีพอครบรอบ5ปีก็จะ มาประเมินโรงเรียน ทีนี้ในแต่ละปีเนี่ย โรงเรียนเองจะต้องมีการประกันคุณภาพ โดยต้นสังกัด เราเองก็อยู่ใน สังกัดของสช.สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชนก็เป็นต้นสังกัดของเรา ซึ่ง ต้องมาประกันคุณภาพภายในของเรา และโรงเรียน ดาราสมุทรเราเองก็มี กลุ่มโรงเรียนคาทอลิกสังฆมณฑลจันทร์เราเรียกว่ารสจ.ทุกปีรสจ.ก็จะมีคณะกรรมการมาประเมิน มาประกันคุณภาพภายในให้กับเรา เพราะฉะนั้นทุกปีเนี่ยก็จะมี หน่วยงาน มาดู มาตรวจ มายกคุณภาพโรงเรียนเราทุกปี พอครบ5ปี สำนักงานรับรองมาตรฐาน การประกันคุณภาพก็จะโดยสมศ.เนี่ยก็จะเข้ามา ตรวจเรา สิ่งสำคัญที่จะ มาตรวจโรงเรียนเรานั้นน่ะมี3หลักใหญ่ๆก็คือ เรื่องเอกสาร ก็จะมาดูเอกสารย้อนหลัง3ปีในการปฏิบัติงานนะครับซึ่งในปีนี้ ในวันที่ 20 ถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ก็จะมาประเมินโรงเรียนของเรา เพราะฉะนั้นเอกสารที่จะ มาดูว่าโรงเรียนเรานั้นเนี่ย ได้ทำการพัฒนาโรงเรียนของเราเนี่ย ใน3ปีย้อนหลังคือปีพ.ศ. 2551 52 53 เป็นเอกสารสำคัญที่เขาจะ มาค้นมาตรวจว่าเราได้ทำการพัฒนาในแต่ละเรื่องต่อเนื่องไหม นะในแต่ละเรื่องหมายความว่าเรื่องที่สำคัญก็คือ เรื่องผลการจัดการศึกษา นะครับผลการจัดการศึกษา ในโรงเรียนของเราเนี่ย3ปีเนี่ย ผลโอเน็ต เป็นอย่างไรบ้างใน3ปีของป.6 ม.3 ม.6 ว่าเราเนี่ยมีการพัฒนายกระดับโอเน็ตของเราดีขึ้นไหม เพราะฉะนั้นในเรื่องของนักเรียนเนี่ยมีด้วยกัน5เรื่องใหญ่ๆเขาเรียกว่า5ตัวชี้5ตัวชี้วัด ซึ่ง เรื่องสำคัญคือเรื่องโอเน็ต แล้วก็เรื่องอื่นๆอีกอย่างเช่น ใน5เรื่องนี้ เช่นผู้เรียน เป็น เด็กดีของ พ่อแม่ เด็กดีของโรงเรียน เด็กดีของสังคม อันนี้ก็จะอยู่ในตัวชี้ที่เกี่ยวกับผู้เรียนนะครับมี5เรื่องใหญ่ๆนะครับ5ตัวชี้ ในเรื่องของ การจัดการศึกษาของโรงเรียนการบริหารจัดการโรงเรียน โรงเรียนเรามีโครงสร้างมีการบริหารบุคลากร การส่งเสริมบุคลากร มากน้อยแค่ไหนนะก็ มีตัวชี้อยู่นะตัวชี้วัดอยู่นะครับ และในกลุ่มของ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือในเรื่องของ อัตลักษณ์ ของโรงเรียนเรามีอัตลักษณ์อะไร ซึ่งในปีนี้เราฉลอง 75 ปีเนี่ยเราเน้นเรื่อง ให้นักเรียนเป็นคนดี นักเรียนมีความรู้ มีจิตสาธารณะและ มีชีวิตที่เป็นสุขนะครับเพราะนั้นก็เป็น อัตลักษณ์ที่ โรงเรียนเรามุ่งหวังให้ ผู้เรียนเนี่ยจะต้อง มีอัตลักษณ์สำคัญที่เด่นชัดนะครับ ในอัตลักษณ์เองเนี่ยก็ยังบอกชัดว่าเราเนี่ย มีเอกลักษณ์ในการ บริหารอย่างไรในการที่จะทำโรงเรียนของเราให้คนภายนอกมองเห็นความชัดเจน ของโรงเรียนเราว่ามีจุดเด่นอะไรนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของอัตลักษณ์เรื่องของจุดเด่นที่เป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องที่ทางสมศ.จะ มาดูโรงเรียนของเรา และก็น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของ การส่งเสริมมาตรฐานโรงเรียนของเราว่ามีการส่งเสริมมาตรฐานของโรงเรียนให้ยั่งยืนอย่างไรนะครับ มีการต่อเนื่อง เอกสาร3ปี ชัดไหม3ปีนะว่าเรามีการ ส่งเสริมโรงเรียนให้เหนือมาตรฐาน มากขึ้นแต่ละปีแต่ละปีขึ้นไปอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ เน้นของสมศ.นะเพราะฉะนั้นเอกสารเนี่ยเป็น ปัจจัยหลักที่สมศ.จะมาดู และเรื่องที่2ที่สมศ.จะมา พบมา ตรวจเราเนี่ยก็คือเรื่องของการ สัมภาษณ์ ก็จะสัมภาษณ์ตั้งแต่ผู้บริหารสูงสุด คณะกรรมการบริหารโรงเรียนนะครับ คณะ ครู นักเรียน รวมทั้งชุมชนที่สมศ.
ไปใช้เวลาใน3วันเนี่ย เจอ ท่านหรือเจอชุมชน รอบโรงเรียนของเรา หรือแต่ร้านค้าที่อยู่ในโรงเรียนของเราเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่สมศ.จะถาม ถึงการ ยกมาตรฐานของโรงเรียนเราเนี่ย มีมากน้อยขนาดไหนมีจริงไหม ปรากฏอะไรเด่นชัด ตรงนี้เพราะนั้นข้อมูลเอกสารโรงเรียนอาจจะ ทำกันดูสวยงาม แต่การสัมภาษณ์ เป็นเรื่องที่ผู้ปกครองชุมชน สังคมจะเป็นผู้ให้ข้อมูลนะครับรวมทั้งในโรงเรียนเราเองด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายที่สมศ.จะดูเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงคือการสังเกต นะครับ3วันเนี่ย กรรมการ5ท่านที่จะ มา ตรวจโรงเรียนเราเนี่ยก็จะใช้สายตาแหลมคม มองดูการทำกิจกรรมต่างๆของเด็กของครู ของ ผู้ปกครองตลอดใน3วัน นะครับนั้น ในส่วนตัวและพ่อเองในฐานะผู้บริหารเนี่ย เรา ขอความร่วมมือจากครูในเรื่องเอกสาร นะครับเตรียมกันอย่างดี ในเรื่องของ ผู้ปกครองหรือนักเรียนเอง จะเป็น ผู้ให้ข้อมูลที่สมศ.ต้องการ เพราะนั้นก็ในสิ่งที่อยากเชิญชวนนักเรียนหรือผู้ปกครองหรือชุมชนเนี่ยก็จะเป็นผู้หนึ่งที่จะ ให้มุมมองที่ชัดเจนเด่นชัดนะครับ ก็หวังความร่วมมือจากผู้ปกครองทุกท่าน ชุมชนหรือว่านักเรียนเองว่า เราเนี่ย จะให้มุมมองโรงเรียนเราแบบไหน นะครับสิ่งที่เราทำเนี่ย มีอะไรดี มีข้ออ่อนมีข้อบกพร่องที่เรากำลังจะพัฒนาเนี่ยก็สามารถพูดได้ทั้งสองด้านนะครับด้านทั้งดีด้านทั้งข้ออ่อนข้อบกพร่องซึ่งก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ เราทุกคนก็สามารถจะพูดได้เพื่อความโปร่งใสชัดเจนนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สมศ.มองเราก็คือการสังเกตเพราะฉะนั้นท่าที กิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยก็อยากฝากนะครับนักเรียนที่รัก ในการให้ความร่วมมือ เราตอนเช้าเคารพธงชาติพร้อมเพรียง สมาธินิ่งสงบ เวลาทำกิจกรรมอะไรต่างๆทำจริงจังตั้งใจ นะหรือว่าทำให้เห็นว่านี่คือชาวดาราสมุทรได้ มี คุณภาพมีมาตรฐาน ในสิ่งที่เราเรียนสิ่งที่โรงเรียนเราอบรมสั่งสอนมายาวนาน 75 ปี นะสิ่งเหล่านี้พ่อมั่นใจนะครับว่า นักเรียน นะคุณพ่อคุณแม่ชุมชนสามารถที่จะ เป็นเสียงที่ดีของโรงเรียนนะครับที่จะทำให้โรงเรียนเรานั้นมีชื่อปรากฏ ใน หรือได้รับรองมาตรฐานของสมศเนี่ยในระดับที่ดีมากนะซึ่งพ่อเองก็คาดหวังว่าเราทุกคนทำได้และช่วยกันนะครับเพื่อ โรงเรียนของเราจะได้ เป็นไปในทางที่ดีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของมาตรฐานเรื่องของคุณภาพที่สมศกำหนดแล้วเราสามารถทำได้ ในระดับมาตรฐานแล้วก็บางอย่างเราทำได้เหนือ ดีกว่ามาตรฐานสากลอันนี้ก็น่าที่จะบอกกล่าวน่าที่จะพูดคุยกันนะครับก็ ใช้เวลาพอสมควรนะครับพ่อคิดว่ายังมีหลายเรื่องที่ น่าพูดคุยน่าให้ความรู้นะครับกับพวกเราก็ขอให้ ช่วงนี้นะก่อนที่เราจะมีการ สมศมาตรวจเยี่ยมเราเนี่ยมาตรวจเราเนี่ย เราคง มีข้อมูลค่อยๆทยอยเข้าไปนะครับโดยเฉพาะในเรื่องที่เป็นสาระของ นักเรียนเอง ของครูของเรานะครับที่สมศ อาจจะให้การถามเรา ว่าเราเข้าใจไหมในระบบของสมศหรือว่าในโรงเรียนเราทำอะไรบ้างที่มีคุณภาพอันนี้เราคงต้องให้ข้อมูลกันเรื่อยๆนะครับสมศใช้เวลา3วัน แต่สิ่งที่เราทำกันมาก็คือ75ปี มีการพัฒนาต่อเนื่องเพราะนั้น3วันก็เป็นเพียงส่วนหนึ่ง นะครับไม่ใช่เป็นข้อสรุปที่ตายตัวนะก็3วันก็ คงได้ข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับแต่เราที่ให้ข้อมูลเนี่ยเราพยายามที่จะต้องให้ครบให้มากมันก็จะทำให้การตรวจคุณภาพประเมินครั้งนี้ผ่านไปด้วยดีนะครับก็ ขอบคุณทีมงาน ที่มา ให้พ่อได้ แนะนำหรือให้ความรู้นะครับต้องขอบคุณทีมงานทุกคนครับก็ขอสวัสดีพวกเราทุกคนสวัสดีครับ